อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้นะคะแปดโมงเช้าเรานอนอยู่ที่บ้านใหม่ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเราอะมานอนบ้านใหม่กัน คือไม่ได้นอนครั้งแรก เพราะว่าเคยมานอนที่ห้องห้องอากงครั้งหนึ่ง แต่ว่าเป็นการมานอนที่ห้องน้องพริมครั้งแรก น้องพริมเมื่อคืนนี้เขานอนคนเดียวด้วยนะ เขานอนที่ห้องเขาห้องส่วนตัวของเขาเป็นครั้งแรกในชีวิต ก็เดี๋ยวจะไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนพ่อแม่เนี่ยมานอนห้องแขกห้องนี้อ่าคราวที่แล้วก็แนะนำเอ่อให้ต่างๆให้ดูหมดแล้ว แต่ว่าเมื่อวานลืมลืมเปิดไฟ แอล อี ดี ก็คือว่าตอนแรกอ่ะเราถ่ายแบบเนี้ยนะมันห้องมันดูธรรมดายังบอกว่าเออห้องมันแบบดูไม่ค่อยสวยไงไม่รู้ แล้วพอตอนดึกแม่ก็ลองมากด อ้าวป๊าห้องนี้มี แอล อี ดี ป๊าบอกเออมีมีมีเออพอเปิดปุ๊บมันดูสวยทันทีเลยเนี่ย มันมีไฟใต้ฝ้ามีใต้กระจกอ่ะ ถ้าใครจะทำบ้านนะติดติดไปปุ๊บ มันจะทำให้ห้องดูเหมือนมีอะไรอ่ะ จากห้องแบบเพลนๆอ่ะปิดดูนะ ดูในกล้องเห็นไหม
อืม
เออพอติดปุ๊บสวยงามอ่ะก็เมื่อคืนเนี่ยฝนมันตกหนักกระหน่ำมาก อยู่ดีๆก็เทลงมาแรง แล้วเราก็แบบเอ๊ะพิมพ์เป็นยังไงตอนหลังเที่ยงคืนอีกประมาณตีอะไรไม่รู้อะ
เราก็ตกใจไปดูว่าน้ำท่วมอีกหรือเปล่า
เออใช่กลัวน้ำท่วมเข้ามาแต่ไม่ท่วมไม่ท่วม แล้วขณะที่เรากำลังไปส่องว่าน้ำท่วมไหมอาม่าก็ขึ้นมาอาม่าบอกว่าวันก่อนฝนตกหนักตีสามอากงมานั่งเฝ้าเขากลัวน้ำท่วมนอนไปดูพิมพ์ว่าเขายังไงฝนตกฟ้าร้องเขาอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยไปแอบดูเขาปรากฏว่าหลับปุ๋ยแล้วก็หลับดูมีความสุขมากอะไรอย่างงี้เขาก็นอนเองได้นะแต่แม่รู้สึกใจหายเนี่ยลูกจะต้องไปนอนคนเดียวจากแม่ไปไล่แม่มาแล้วเศร้าเขาเคยพูดว่าเมื่อกี้แม่ก็ไปบอกเขาเนี่ยพิมพ์เมื่อคืนก่อนเขาจะไปนอนแล้วหนูเคยบอกแม่ว่าหนูจะนอนกับป๊าแม่ไปจนแก่เฒ่าหนูจะไม่ออกไปไหนหนูจะไม่เอาห้องส่วนตัวหนูจะนอนกับป๊าแม่แล้วดูตอนนี้สิทำไมมันเปลี่ยนไปบอกว่าหนูไม่เคยพูดแล้วก็หัวเราะ ดูดิอ่ะเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเขาไม่เคยนอนคนเดียวเขาปกติอะถ้านอนแบบคนเดียวแบบไปตามโรงแรมมันจะเป็นเหมือนชั้นสองหรืออะไรแต่มันก็ยังอยู่ในบริเวณห้องเดียวกันไงแต่แบบแยกห้องเล็กไปแต่นี่มันเป็นคนละห้องไปเลยแล้วก็อย่างอยู่ที่บ้านโน้นเคยนอนคนเดียวที่ห้องโฮมก็คือนอนกับหมาครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอาหมาไปนอนด้วยนี่กุญแจเขาเรียกอะไรอะกลอนประตูน้องพิมพ์อะสวยงามนะอ่ะอ้าวโอ้ตายแล้วดูดิ
ครับ นอนกับหมา อ่าฮะ
อ่ะ
นี่ <laughs> เด็กจิ๋ว
เตียงเขาใหญ่นะ king size
เดี๋ยวให้แม่สั่งเปิดไฟก่อนค่ะ
Hey Google turn on the light กูก็ว่าหลับอยู่อ่ะ จิ๋ว
เด็กจิ๋ว
ทำไมทำอย่างเงี้ยลูก
เด็กจิ๋ว ทำไมผ้าห่มอะไรมาอยู่ที่พื้นหมดเหรอลูก
ฮะ
แล้วหมอนข้างได้ใช้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ชิโยโกะนี่หมอนข้างหนูไม่ไปอยู่ในร่องคะพิมพ์ตื่นเดี๋ยวนี้
อ๋อคุณแม่แต่เมื่อกี้เข้าห้องเด็กจิ๋วมาห้องเขาไม่มืดสนิทนะเพราะผ้าม่านนะมันมีแสงเข้าด้านข้างได้เยอะ
โอ้โหแล้วดูหันกลับหลังหันไปดูกระจกเธอซะก่อน
เออใช่
แสงเข้าเต็มๆสว่างจ้าเลยจ้า
ประตูห้องเราเป็น <laughs> เป็นกระจก
เอาตื่นแล้วคุณลูก
แต่บ้านเราโอเคนะบ้านเราไม่ต้องการแบบมืดสนิทใช่ไหม
เราไม่ชอบเราชอบให้มันมีแสงเดี๋ยว
จิ๋วบอกก่อน
ทำไมผ้าห่มมันหล่นลงมาอย่างเงี้ยลูกถีบทำไมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ห่มมันก็จะป่วยหรือเปล่าพิมพ์ ดูดิ แหมนอนหลับสบายไหม ฮะ
กลัวไหม
กลัวไหมนอนคนเดียว เขาป่วย เขาป่วยวันนี้อาจจะพูดได้น้อยนิดนึงนะเขาป่วยหลายวันแล้วเมื่อวานอาการหนักวันนี้ก็ยังดู เนี่ยดูดีไออยู่เลยอะ แล้วอาการเป็นไงลูก ไหนบอกแม่สิเป็นยังไงเนี่ยพอจะบอกได้ไหมแล้วดีเหรอ แล้วหลับโดยเร็วไม่ตื่นกลางดึกใดๆเลยเมื่อคืนฝนตกหนักมากรู้ป่ะเขาบอกว่า
อะไรนะ
ชอบมากอยากจะย้ายมาอยู่ถาวรแล้วเดี๋ยวให้ไปขนชุดนักเรียนมาเขาจะมานอนที่นี่แล้วเขาพูดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ว่าเขาจะมานอนเลย
โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการมันนอนที่นี่เลยอะมันต้องแบบพี่สาอะไรเนี้ย
ขน เออมันมีของที่
ของใช้ของเสื้อผ้ารีดผ้า
พัวพันอยู่ที่โน่น เออเพราะว่าถ้าหนูอยู่ที่นี่เสื้อผ้าแล้วอะไรมันก็ต้องทำที่นี่
เพราะอย่างแรกเลยต้องมุดเอาพวกพี่สามาทีนี้พอพี่สามาปุ๊บสัตว์เลี้ยงอยู่ไม่ได้อีก
สัตว์เลี้ยงอยู่ไม่ได้นกนกหมาคือถ้าจะเอานกหมามามันที่มันยังไม่พร้อมเพราะกรงนกยังไม่เสร็จ
อืม
เอออะไรอย่างงี้ไงไม่ได้ไงโอ้ยเมื่อคืนนี่มาอ้าวมาแล้วเมื่อคืน
เฮ้ยทำไมน้ำเต็มอะคะ
ปาก็เปิดเทปนี่อ่างเปิดน้ำแล้วก็เปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรอ่ะขาจิ้ม
ใช่ค่ะแป๊บนึงค่ะ
ขาสะอาดไหมเนี่ยอ๋อสะอาดขึ้นมาจากเตียง ก็คือเมื่อวานมาใช้ห้องน้ำนี่นะรู้สึกเหมือนอยู่โรงแรมเลยอ่ะมีคนเวลาลงรูปในเฟซชอบมีเพื่อนบอกนี่โรงแรมเหรอโรงแรมเหรอแล้วก็คือยังไงปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยให้ความรู้สึกโรงแรมมากเพราะว่ามันเหมือนแบบเออมันเหมือนอยู่ไปโรงแรมอย่างเงี้ยไม่รู้
อ่ะไปบอกให้อย่างหนึ่งคือมัน lighting คุณแม่
เป็นที่แสงใช่ไหม
เพราะว่าไฟเนี่ยก็คือเราไม่ได้เป็นไฟ ขั้ว อี ยี่สิบเจ็ดธรรมดา
คือไฟที่เป็นดาวไลท์อะถ้าเป็นไฟบ้านเขาเรียกว่า
อืม
อี ยี่สิบเจ็ดแต่ถ้าไฟ
ไฟมันจะกระจายธรรมดา
อันเนี้ยมันเรียกว่า จี ยู สิบ แสงมันจะเป็นลำซึ่งตามโรงแรมอะเขามักจะใช้แสงแบบนี้เพราะว่าพอเราใช้แสงแบบนี้เราเลยให้ความรู้สึกเหมือนโรงแรมเพราะว่า
อืม ปัญหาคืออะไรรู้ไหม
หาซื้อยากมาก
หาซื้อหลอดยากมาก
ปัญหาคืออีหลอด จี ยู สิบ เนี่ยคือถ้าไปร้านทั่วทั่วไปอะ
โฮมโปรอะไรไม่มี
โฮมโปรอ่ะมันก็จะเป็นแบบ อี ยี่สิบเจ็ด ทั่วไปแบบหลอด แอล อี ดี ที่เปิดให้แสงสว่างทั่วไปแต่อีหลอดแบบนี้มันจะต้องเป็นขั้วเป็นขั้วมีขาอย่างนี้ใช่ไหมเออแม่ล่าสุดคือแม่ต้องไปสั่งร้านไฟโดยเฉพาะมา
ใช่ถ้าไปพวกวัดตึกอะไรพวกนี้จะมี
เออต้องไปร้าน
หรือไม่ก็สั่งบริษัทตรงเพราะโรงแรมเขาจะสั่งบริษัทตรงเทียร์ล็อตเยอะๆเพราะพวกโฮมโปรบุญถาวรเนี่ยไปดู
เออ จ้ะ เขาบอกว่า
บางทีมีมีอยู่นิดหน่อยบางทีมีของหมดบางทีไม่มี
มีนิดหน่อยบางที บางทีแพงบางทีแบบมีแบบดิมซึ่งแพงมากหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะซึ่งมันมันไม่
อืม ตัวเลือกมันน้อยมาก
ตัวเลือกน้อย
อ่ะเด็กจิ๋วเป็นไงคะ
น้ำเย็นมากค่ะ
เสียงไม่มี
อ่ะแม่เปิดมูลี่หน่อยค่ะ
เปิดมูลี่เปิดมูลี่
สั่งเลย
Hey Google open the blind
ถ้าเราให้น้ำมันออกมาตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่มันเป็นที่น้ำล้นลูกน้ำมันจะล้นออกมาข้างๆแล้วจะไหลกลับเข้าไป
เราเทน้ำออกมาได้ไหมคะอยาก
แม่ต้องเอาตัวแช่เพราะตัวแช่น้ำจะล้นออกมาเอง
น้ำจะล้นอืม แต่ใช่ไม่ใช่ลงตุ้มนะถ้าลงตุ้มปุ๊บเนี่ยมันก็ล้นออกมานี่เลยค่อยๆลง <laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่กระโดดลงมา
ลงเลยได้ไหมคะ
อ่า
ยังโอ้ถ้าเปิดมาเป็นวิวทะเลนะอือหือ
เออเออคือบ้านเธออยู่กรุงเทพจ้ามันจะมีทะเลยังไง
มีวิวตลาด
นอกจากน้ำท่วมกรุงเทพอ่ะโอเคเดี๋ยวให้น้องพิมพ์เขา จัดการธุระส่วนตัวเดี๋ยวเราจะไปหาหมอกันนะคะพาน้องพิมพ์ไปหาหมอกัน
ไม่อยากไปเลย
ไม่อยากไปเลยกลัวอะไรรู้ป่ะกลัวหมอแยงจมูกแต่
ตรวจโควิดเหรอ
เออดูดีไอมากเลยอ่ะ